Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่น ๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ว้าว ตอนนี้เนี่ยพี่ปักมีข่าวดีมาบอกน้องๆหลายคนนะฮะว่าจะมีสกินไทยมาแจกฟรีของเราอีกแล้ว ซึ่งสกินไทยที่มาแจกฟรีในครั้งนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าเป็นสกินที่ถือว่าสวยงามมากนะฮะเพราะว่าเป็นสกินในระดับไทยแท้เลยเว้ย ซึ่งเป็นสกินอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ให้พี่ปักด้วยนะครับว่าใครมาก่อนเป็นคนแรกคนที่ 2 คนที่ 3 นะฮะพี่ต้องขอบอกเลยว่าสกินพวกนี้เนี่ยแจกฟรีแน่นอนนะฮะซึ่งจะเป็นสกินไหนบ้างเนี่ยแจกฟรีก็ไปรับชมในคลิปกันเลยนะครับ
พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดีไม่มีโกงและเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ช่องเรารับประกันได้เลยเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียงราคา 50 บาท ID โหด rank สูงตัวเยอะสกินแน่น เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดๆแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
เตรียมชมระบำท่วงท่าแห่งความตาย <laughs> นี่คือเสียงพากย์ของพี่มาริโอมอลเลอร์ของเรานั่นเองนะฮะในสกินของไฮยาเตะผีทาโคนนั่นเองนะฮะก่อนที่เราจะไปดูนะฮะว่าสกินไทยใหม่ๆเนี่ยมีอะไรบ้างพี่มีคลิปมาฝากนะฮะก็คือคลิปนี้เองเป็นคลิปการดีไซน์สกินที่พี่ต้องขอบอกว่าเห็นป่ะตามภาพเลยมีสกินเยอะแยะมากนะฮะส่งไปหลายร้อยรางวัลเยอะแยะแบบอลังโก้ยทุกคนซึ่ง GM ประเทศไทยเนี่ยได้บอกไว้แล้วนะฮะว่าสกินเนี่ยมีทั้งหมด4สกินที่จะสามารถส่งประกวดได้ก็จะมีนาคอสใช่ไหมวะ <laughs> ก็ดูตามคลิปเอาเองนะฮะเห็นปะรางวัลเนี่ยมากกว่า500ผลงานเลย และนี่คือคลิปที่2นะฮะพี่ต้องขอบอกนี่ตามภาพแรกนะคลิปแรกรางวัลชมเชย 3,000 คูปองนะฮะจำนวนเนี่ย7รางวัลเราจะเห็นสกินต่างๆเหล่านี้นะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะถ้าทุกคนบอกว่าคลิปมันไปเร็วเกินไปเพราะเดี๋ยวพี่มาสรุปอีกทีนะฮะว่าสกินไหนเป็นของตัวอะไรกันบ้างแล้วก็สกินไหนเนี่ยได้รับชัวร์ๆแต่ตอนนี้เนี่ยพี่อยากให้ทุกคนได้รับชมผลงานกับของน้องๆพี่ๆตั้งหลายที่เขาได้ตั้งใจโชว์ผลงานนะครับผมต้องขอบอกเลยว่าผมซาบซึ้งใจมากๆนะฮะเพราะว่าสกินเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะแน่นอนว่ามาแจกฟรีแต่ไม่ทุกสกินนะฮะซึ่งบางสกินเนี่ยอาจจะมีการทำลักษณะของสกินมาขายหรือว่ามาลุ้นในกิจกรรมต่างๆนะเพราะว่าแน่นอนฮะว่า GM เนี่ยไม่แจกไปหมดทุกสกินหรอกอุ้ยรางวัลอันดับหนึ่งของเราเนี่ยถือว่าสวยงามมากนะซึ่งสกินอันดับหนึ่งนี่แหละทุกคนทายไม่ได้ว่ามันเป็นของอะไร เดี๋ยวพี่จะไปบอกความลับนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่เนี่ยขอแจ้งข้อมูลเสริมก่อนนะฮะข้อมูลเสริมทางเพจ Garena RoV Thailand นะฮะมีการแจ้งว่าขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ประกวดชนะในรางวัลของ ROV Design Contest นั่นเองนะฮะซึ่งพี่ได้ทำคลิปไปแล้วใช่ไหมรอบที่แล้วเนี่ยอาจจะมีน้องๆบางคนเนี่ยดูคลิปแล้วก็ส่งไปหรือว่าอาจจะดูคลิปของคนอื่นก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้นะซึ่งในธีมเนี่ยเป็นธีมของนักล่าแดนสยามของเรานะฮะตามรางวัลที่ได้มานะก็ผู้ชนะเนี่ยก็จะมีคุณพุทธิพงษ์ถ้าอ่านผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะมีคุณธนพลมีหลายๆคนที่ชนะนะครับซึ่งตามภาพถัดไปเนี่ยทุกคนจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะว่ารางวัลที่มีการส่งเข้าแข่งขันเนี่ยจะมี skin ของทั้งหมดเนี่ย4ตัวละครเท่านั้นนะครับที่จะนำมาแจกก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวละครของไบรท์ตัวที่2เนี่ยจะเป็นน้องไอริของเรานั่นเองนะฮะตัวที่3เนี่ยก็จะเป็นน้องบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟเนี่ยเรานึกภาพไม่ค่อยออกนะฮะว่า skin ไทยเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างก็ตามนะฮะแต่สำหรับตัวสุดท้ายด้านซ้ายมือเนี่ยตามรูปเนี่ยก็คือพี่นาคอสของเรานั่นเองนะฮะพี่นาคอสเนี่ยพี่ต้องขอบอกนะฮะว่าเป็นการนึกภาพที่ออกง่ายมากที่สุดก็คืออยู่ในรูปแบบของยักษ์สานั่นเองนะฮะซึ่งตามภาพที่เห็นเนี่ยเราก็รู้ได้เลยนะฮะว่ามีตัวไบรท์อย่างแน่นอนเดี๋ยวพี่จะเรียงลำดับจากที่สุดท้ายมาเป็นลำดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะฮะว่ามีใครมีโอกาสได้รับ skin ฟรีหรือว่าใครเป็นคนสร้างระบบ skin เหล่านี้ขึ้นมานะครับสำหรับตัวละครตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครน้องไบรท์ของเรานั่นเองนะฮะซึ่งไบรท์เนี่ยพี่ต้องขอบอกว่ารางวัล skin เนี่ยได้รางวัลชมเชยในราคา 3,000 คูปอง ซึ่ง 3,000 คูปองเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าสามารถซื้อ Rov มวยไทยได้ฟรีๆเลยนะฮะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยในระดับ skin เนี่ยต้องขอบอกว่าน่าจะเป็น limited นะฮะมีชื่อผลงานว่าอัคคีเอ้ยไม่ใช่ขอโทษนะทุกคนมีชื่อผลงานว่าอัคนีโนราอัคนีเนี่ยก็คือเปลวไฟนั่นเองนะฮะโนราก็คือเป็นการรำโนราโชติช่วงชัชวาลของคนภาคใต้ผลงานนี้ถือว่าสวยงามมากนะฮะพี่ปักเองเนี่ยถูกใจมากเพราะว่าอยากได้นะของฟรีนะฮะ <laughs> และ skin ชมเชยในรางวัลถัดไปเนี่ยก็จะเป็น 3,000 คูปองเหมือนกันฮะแน่นอนนะฮะไม่พ้นไปแต่ลุงไบค์ของเรานะฮะ ระดับ skin ของตัวแรกเนี่ยจะเป็นไบค์ที่มีชื่อผลงานว่าอสุรารามไบนะฮะก็คือน่าจะเป็นตัวยักษ์สาหรือว่าอสุรารามเนี่ยน่าจะแปลว่ายักษ์หรือว่าแนวแบบว่าอสุระนั่นเองนะฮะเป็นยักษ์สาถูกไหมแนวทศกัณฐ์แต่ถ้าดูจากตัวที่กระบองไบรท์ถือเนี่ยเหมือนเป็นไม่ใช่ดาบอะแต่มีลักษณะคล้ายกระบองของตัวทศกัณฐ์เองนะฮะซึ่งในการวงรอบของตัวไบรท์เนี่ยมีเหมือนเวลามันแปลงร่างเนี่ยมันจะเรียกตัวร่างอวตารขึ้นมาใช่ไหมทุกคนเป็นอะไรที่สวยมากนะ skin นี้เนี่ยออกค่อนข้างไปแนวไทยแท้แน่นอนฮะต่อไปเนี่ยในระดับ skin ตัวถัดไปเนี่ยไม่มีชื่อผลงานอ๋อชื่อผลงานอยู่ด้านล่างนะฮะมีชื่อผลงานว่ายักษ์ตะลุงเป็นการถือดาบนะดาบที่มีหัวดาบเนี่ยหรือว่าใกล้ๆด้ามจับเนี่ยเป็นคล้ายๆยักษ์แล้วก็เขี้ยวของยักษ์นะแล้วก็คมดาบเนี่ยคล้ายๆเปลวเพลิงสีดำๆนะฮะ skin เนี่ยถือว่าสวยมากนะฮะถ้าเราได้เห็นเอฟเฟกต์ skin เนี่ยก็น่าจะสวยยิ่งขึ้นไปอีกว่ะทุกคนสำหรับ skin ถัดไปเนี่ยจะเป็นรางวัลชมเชยเหมือนเดิมนะฮะก็คือ 3,000 คูปอง ซึ่งรางวัลนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกว่ามี1 skin ที่สวยงามบอลลอยบอลลอยมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู skin บนก่อนนะฮะก็คือ skin ของใครไปไม่ได้ ยกเว้นของน้องไอริริของเรานั่นเองนะฮะซึ่งที่หน้ากากหรือว่าที่ปากของไอริเนี่ยมีการใส่ตัวหน้ากากของยักษ์ทศกัณฐ์อยู่ใช่หรือไม่วะทุกคนไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าดาบของไอริเนี่ยมีคมดาบที่เป็นสีแดงๆเหมือนเป็นเขี้ยวเลือดหรือว่าเขี้ยวพระจันทร์อยู่นะฮะชื่อผลงานนี้เนี่ยมีชื่อว่าล้านนาไอริน่าจะเป็นเกี่ยวกับทางเชียงรายหรือว่าเชียงใหม่ภาคเหนือของเรานั่นเองนะฮะสำหรับ skin ถัดไปจากเมื่อตะกี้เนี่ยในราคาหรือว่าในช่วง 3,000 คูปองที่ได้รับรางวัลชมเชยนะ <laughs> ลิ้นพันว่ะ skin ดีจนลิ้นพันนะฮะ <laughs> คิดดูเอาเองก็แล้วกันนะฮะน้องๆพี่ต้องขอบอกว่า skin นี้เนี่ยเป็น skin ที่สวยงามบอลลอยบอลลอยอีกหนึ่ง skin นะฮะเป็น skin ของน้องนาคอสของเรานั่นเองนะฮะเป็น skin ที่มีชื่อว่าอรุณยักษาหรือว่าน่าจะเป็นการผสมระหว่างอรุณเนี่ยน่าจะแปลว่านกหรือว่ายามเช้าแบบนี้หรือเปล่าวะทุกคนต่อไปยักษาเนี่ยน่าจะแปลว่ายักษ์ซึ่งถ้าเราซูมไปดูที่ตัว skin เนี่ยจะมีที่แขนไหล่ซ้ายไหล่ขวาเนี่ยจะเป็นยักษ์สองหน้านะฮะซึ่งข้างขวาเนี่ยจะเป็นยักษ์สีเขียวข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นยักษ์สีขาวนะฮะแต่ถ้าเราดูที่หน้าของตัวนาคอสเองเนี่ยจะคล้ายๆพญาอินทรีหรือว่านกเหยี่ยวหรือว่าอาจจะเป็นยักษ์เนี่ยพี่ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเราไม่เห็นในภาพ3มิตินะฮะทุกคน skin พื้นหลังเนี่ยก็จะเป็นของน้องไอรีนะฮะพี่ต้องขอบอกนะ skin นี้เนี่ยผมอาจจะดูดีแต่ว่าถ้าดูอีกทีเนี่ยพี่ก็ชอบหนูนะจ๊ะ <laughs> skin ถัดไปก็คือรางวัลชมเชยนะฮะในช่วงของ 3,000 คูปองเหมือนกันเป็น skin ของไอรีหรือว่ามีชื่อ skin ว่าเบต้าสยามนั่นเองนะฮะเบต้าเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าพี่เองก็เลี้ยงอยู่นะก็คือคุณน้องปลากัดสวยงามนั่นเองนะฮะซึ่ง skin นี้เนี่ยเป็น skin ของปลากัดไทยนะฮะซึ่งพี่เองเนี่ยถ้าให้มองจากด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีหรือว่าเป็นตัวปลากัดนั่นเองนะฮะเหมือน skin หนึ่งของไอริดูจากภาพด้านล่างเนี่ยเป็น skin เนี่ยพี่นะพี่ปักคาดว่า GM ปักเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็น skin ร่างทรงเทวะของไบรท์นั่นเองนะเพราะว่าใส่ที่มันมีด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยเหมือนด้านซ้ายของจากภาพเนี่ยเป็นรูปร่างของ original หรือว่า skin ปกตินะแต่พอแปลงร่างเป็น ultimate skill เนี่ยจะเป็นตัวพื้นหลังสีดำๆหรือว่าภาพสีดำๆเนี่ยซึ่ง skin นี้เนี่ยมีชื่อว่าร่างทรงเทวะนั่นเองนะฮะถ้าถามจากอาวุธเนี่ยเราไม่ได้เห็นในส่วนของอาวุธนะฮะแต่ว่าถ้ารูปแบบของ skin ตัวไอเนี่ยไบร์ทเปลี่ยนไปโดยที่ไม่ถึงอาวุธอะทุกคนแบบว่าพอใช้ ulti แนวร่างเรียกร่างอวตารออกมาแล้วแบบแทนอาวุธแบบช่วยโจมตีแทนอ่ะพี่ว่ามันโคตรเท่เลยนะว้าวนี่คือ skin ที่ได้รองชนะเลิศอันดับ2นะฮะซึ่งเป็น skin ของน้องไอริของเรานะฮะซึ่ง skin นี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าสวยงามมากนะเพราะว่าเป็น skin ที่แบบต้องขอบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นลายไทยแล้วดาบของตัวไอริเนี่ยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะฮะซึ่งสิ่งที่ถือในมือเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่ากลิดใช่ไหมทุกคนถ้าพี่ทายไม่ผิดเนี่ยน่าจะมีชื่อว่ากลิดนะฮะทุกคนซึ่งตาของไอริเนี่ยจะเป็นสีแดงๆนะฮะค่อนข้างจะไปทางตัวยักษ์สานะฮะ skin นี้เนี่ยได้รับรางวัลเนี่ยมูลค่า 30,000 บาทรอบนี้เนี่ยไม่ใช่คูปองแล้วนะทุกคนเป็น 30,000 บาทถ้าเติมเงินเนี่ย 30,000 บาทเนี่ยคาดว่าน่าจะได้ประมาณ กี่หมื่นคูปองอ่ะทุกคนโอ้โหซื้อ skin หมดได้เลยของ ROV เนี่ยซื้อหมดได้เลยนะเหมาได้เลยนะฮะซึ่งชื่อผลงานเนี่ยชื่อว่าอาสูรทมิฬนะฮะหรือว่า Stygian Slayer นะฮะนั่นเองนะฮะน่าจะเป็นนักล่าอะไรแบบนี้นะฮะทุกคนและนี่คือ skin รองรางวัลชนะเลิศนะฮะเอ้ยรองรางวัลชนะเลิศคืออะไรวะ <laughs> เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะฮะทุกคน skin นี้เนี่ยเป็น skin ของไบรท์นะฮะเป็น skin ที่ต้องขอบอกว่าเป็นการออกแบบที่สวยงามมากนะฮะเพราะว่าไบรท์เองเนี่ยมีร่างอวตารเป็นยักษ์สาที่มีทั้งหมดเนี่ย8กรหรือว่า6แขนนั่น8กรมัน6แขนได้ไงมันต้อง8แขนนี่นะทุกคนซึ่งกระบองของไบรท์เนี่ยเป็นอะไรที่สวยมากนะออกแนวของยักษ์ทศกัณฐ์นะสิ่งที่พี่ชอบในระดับ skin นี้ที่สุดก็คือผมของยักษ์อะทุกคนถ้ามันออกมาเดินได้ในตัวเกมจริงๆอะต้องขอบอกว่า skin นี้เนี่ยน่าจะไม่แจกฟรีนะฮะน่าจะมีการซื้อนะทุกคนเพราะว่ามันเป็น skin ระดับสูงแน่นอนอ่ะไอที่สุด skin ลำดับหนึ่งก็มาแล้วนะฮะซึ่ง skin นี้เนี่ยมีการแจกฟรีแบบ 100% อย่างแน่นอนก็คือ skin ของน้องไอรินะฮะพี่ต้องขอบอกว่า skin นี้เนี่ยสวยงามบอลร้อยบอลลอยสวยงามมากซึ่งรางวัลที่ได้รับไปเนี่ยก็คือ 100,000 บาทอะทุกคนที่ดูดิแล้วก็รางวัลที่ได้รับไป 100,000 บาทไม่พอเนี่ยได้รับ skin นี้ไปฟรีๆด้วยนะสำหรับคนที่รางวัลชนะเลิศนะทุกคนซึ่งต้องขอบอกว่า skin นี้เนี่ยมีชื่อว่านางพญาเขี้ยวมัจฉาหรือว่าเป็นตัวปลานะฮะปลาแห่งความมืดกับปลาแห่งแสงสว่างนะฮะหรือว่ามีชื่อว่า The Siam Betta Queen หรือว่าราชินีของปลากัดนั่นเองนะฮะ Betta เนี่ยแปลว่าปลากัดนะทุกคนต่อไปเนี่ยผู้ออกแบบจะเป็นคุณสรวิทย์โอภาพพงพันธ์นะฮะพี่ต้องขอบอกนะว่าจะอ่านชื่อผิดเนี่ยต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับพี่ปักเนี่ยไม่ได้มีเจตนาลบหลู่นะถ้าใครถามว่ารูปของ skin นี้เนี่ยถ้าค้างอยู่เนี่ยมันเหมือนกับ skin ไหนใน ROV เนี่ยเหมือนที่พี่เคยได้แจ้งแล้วนะฮะว่า skin นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับ skin นี้ระดับ mythical ที่แพงที่สุดหรือว่ามีชื่อ skin ว่า Heavenly Striker นะฮะของตัวไอรีนะฮะเห็นปะเราจะเห็นนะฮะตามคลิปด้านหลังเนี่ยมีการเรียกปลา2ตัวออกมานะแต่ว่าถ้าดูจากภาพลำดับที่1ของผู้ชนะเลิศเนี่ยน่าจะเป็นการเรียกปลากัดออกมานะฮะ GM ไทยอาจจะมีการดัดแปลงไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะเราต้องคอยดูกันนะครับว่าเขาจะดัดแปลงไปรูปแบบไหน เราได้ค้างรูปของรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งไว้แล้วใช่ไหมทุกคนพี่พักต้องขอขอบคุณหลายๆคนนะฮะขอบคุณแทนน้องๆหลายๆคนเลยว่าที่ส่งเข้าประกวดนะฮะพี่ทำให้พวกผมเนี่ยได้รับ skin ฟรีแบบ 100% นะทุกคนซึ่ง skin ฟรีแบบ 100% ขอสรุปนะฮะ skin ที่มีการแจกอย่างแน่นอนเนี่ยก็คือ skin ของไอริเป็น skin นี้นั่นเองนะฮะเพราะว่าได้อันดับหนึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทุกๆ skin ที่ skin ไทยที่มีการแจกเนี่ยอันดับหนึ่งจะเป็นการแจกแบบถาวรนะฮะยกเว้น GM เนี่ยไปทำการแก้ไขอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยอันนี้พี่ปักก็ขอไม่รับรองก็แล้วกันนะฮะคลิปนี้เนี่ยขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะที่จริงมันมี skin อื่นอีกหลาย skin เยอะมากที่สวยนะซึ่งสวยไปกว่านี้ไหมเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะค่อนข้างจะแล้วแต่ละคนฮะซึ่ง skin ทั้งหมดที่พี่ได้กล่าวมาเนี่ยใครชอบ skin ไหนหรือว่าอยากได้ skin ไหนเนี่ยก็โหวตแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวพี่ไปแจ้ง GM ให้ <laughs> แต่แจ้งแล้วเนี่ยเขาตอบหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ <laughs> พี่ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะฮะ ใครอยากดูคลิปดีๆ อยากให้อธิบายคลิปไหนๆก็คอมเมนต์มานะครับบ๊ายบายรักทุกคนนะ อย่าลืมรักพี่ด้วยการคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะฮะทุกคนบ๊ายบาย